สวัสดีครับ สิ้นสุดการรอคอย วันนี้เรามาอัปเดตกันสั้นๆ แต่สำคัญมากครับ ในงาน WWDC 2025 ที่จัดขึ้นในวันที่ 9 มิถุนายน หรือเช้าวันที่ 10 มิถุนายนในบ้านเรา Apple ได้เปิดตัว iOS 26 ซึ่งมาแทน iOS 19 ตามที่มีข่าวลือกันมาก่อนหน้านี้ นี่เป็นการรีแบรนด์ครั้งใหญ่เลยครับ ซึ่งการรีแบรนด์นี้จะไม่ส่งผลแค่ iOS แต่จะส่งผลต่อ iPadOS macOS watchOS tvOS และ visionOS ด้วยนะครับ เพราะตอนนี้แต่ละอุปกรณ์ก็มีหมายเลขเวอร์ชันที่ต่างกันไป เช่น iOS 18 iPadOS 18 macOS 15 watchOS 11 visionOS 2 เป็นต้น ซึ่งการรีแบรนด์นี้ผมว่ามีข้อดีคือ จากนี้ไปทุก OS จะลงท้ายด้วยเวอร์ชัน26 เหมือนกันทั้งหมดครับ หลายๆ คนอาจจะสงสัยต่อว่าทำไมเป็นเวอร์ชัน26 แทนที่จะเป็นเวอร์ชัน25 เพราะตอนนี้ก็เป็นปี 2025 สาเหตุเพราะทุกๆ ปี OS ใหม่ของทุกเครื่องจาก Apple จะปล่อยเวอร์ชันใหม่ที่เป็นเวอร์ชันหลักในเดือนกันยายนของแต่ละปี การปล่อย OS 26 ตัวเต็มในเดือนกันยายนปีนี้ ก็จะใช้ยาวไปถึงปีหน้า 2026 ก่อนที่จะปล่อย OS เวอร์ชัน27 ในเดือนกันยายนของปีหน้า ไล่เรียงกันไปตามปีเรื่อยๆ นั่นเองครับ และที่สำคัญที่ลุ้นกันมาตลอดนั่นคือ iOS 26 รองรับ iPhone รุ่นไหนบ้าง คำตอบคือ iOS 26 รองรับ iPhone เกือบทุกรุ่นที่รองรับ iOS 18 ยกเว้น iPhone XR iPhone XS และ iPhone XS Max ตามข่าวหลุดข่าวลือกันมาก่อนหน้า ของเพื่อนๆใช้เครื่องรุ่นไหนกันบ้าง ได้อัปเดตกันต่อไหม คอมเมนต์มาเล่าให้ฟังกันได้เลยนะครับ โดยตอนนี้ Apple ปล่อย iOS 26 เวอร์ชัน Beta สำหรับนักพัฒนาออกมาให้อัปเดตกันก่อนนะครับ เวอร์ชัน Public Beta ที่ปล่อยให้อัปเดตกันได้ฟรี จะตามมาในเร็วๆนี้ มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมาอัปเดตให้ทราบเลยครับสำหรับตัวเต็มก็คาดกันว่าจะมาในเดือนกันยายนของปีนี้ครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกับช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ